เอาละครับ ผมขึ้นมาชั้น 3 แล้วนะครับ ซึ่ง ชั้น 3 จะมีระเบียงเดินออกมาด้านนอก ผมอยากให้ ก่อนที่เราจะไปเจอความสวยงามด้านในของชั้น 3 นะครับ ผมอยากให้ดูบรรยากาศด้านนอกก่อน เดินออกมาตรงระเบียงซึ่ง กว้างขวางนะครับ อันนี้คือ บริเวณระเบียงนะครับที่ แล้วก็จะมีชั้นเจดีย์อยู่ชั้นบนอีกนะฮะ มีระเบียงมีทางเข้านะครับ มีทางเข้าตรงนั้นทางออกทางเข้า และให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ ซึ่งจะมองเห็นทิวทัศน์ จาก ความกว้างของ เจดีย์นะครับ แล้วก็ ทิวทัศน์ที่มองจากข้างบนสู่ด้านล่างแล้วก็จะเห็น คือตอนนี้เราอยู่บนยอดเขานะครับ ก็จะเห็น ข้างล่างว่ากว้างแล้วก็ เห็น ทิวทัศน์ที่อยู่ชั้นล่างครับ ดูว่าความกว้างอลังการแค่ไหน สุดยอดครับ เหนือสุดของหุบเขา เอาละเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ว่า สวยงามแค่ไหนครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้ว ต้องให้ดูต้องให้ดู เอาละครับ ทานนะ เหลืองอร่าม อลังการงานสร้างจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูแผนไปช้าๆอันนี้จะมีบันไดขึ้นอีกชั้นบนนะครับ นี่ เราขึ้นแค่ชั้น 3 เองนะก็จะมีชั้น 4 ชั้น 5 นะครับ แต่ให้ดูว่าชั้นนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์กว่าชั้น 1 และชั้น 2 นะครับ เรื่องของ ลายความสวยงาม ให้ดูตรงเพดานก่อนแล้วกันนะครับ กดลงมานิดนึงก็จะเห็น อะไรเอ่ย โอ้โห ผม อาจจะ ตอนนี้ไม่ต้องพูดอะไรครับ เพราะว่าชั้นนี้ เขาห้ามส่งเสียงดังนะครับ พระประธานซึ่ง สวยงามและก็ เป็นองค์ที่สมบูรณ์มาก ห้ามเข้าด้วยนะครับ เป็นที่เฉพาะของพระสงฆ์นะ ห้ามส่งเสียงดัง แผนช้าๆนะครับ ชังกะเลียยิ่งใหญ่ สุดยอดครับ เหมือนอยู่บนสวรรค์ ซึ่งก็ไม่เคยไปเหมือนกัน สวยงามมากครับ ทำให้เราไม่กล้าที่จะ คือต้องสำรวมนะฮะ ด้วยความ ศักดิ์สิทธิ์ในความรู้สึกเรา อยู่ตรงนี้รู้สึกขนลุกครับ <laughs> เอาละครับ ผมจะไม่ตัดเบรกนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป อีกชั้นหนึ่งพร้อมๆกันเลยกับ เลยดีกว่า ขออนุญาตวิ่งเร็ว ใครที่มีโอกาสมาร้อยเอ็ดก็ทริปนี้น่าจะเป็นทริปที่ ไม่ควรพลาดนะครับ ได้มาสักการะสักวันหนึ่งครับ เปิดบริการตั้งแต่6โมงเช้านะครับ แล้วก็ปิด ไม่ให้คนเข้าก็คือ6โมงเย็นนั่นเองก็เผื่อเวลาไว้ด้วยแล้วกัน มาให้เร็วนะครับ แล้วก็ จะได้ เก็บเกี่ยวความรู้สึกนี้นานๆ แล้วก็ อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ จะ สามารถมองเห็นคล้ายๆเป็นวิวนะครับ ตอนนี้เราจะมองเห็นจากด้านบนลงไปข้างล่างว่า เป็นห้องโถงที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นั่นเอง นะครับ เหนื่อยจัง ว่าไงน้องแปมเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่สวย
สวยครับ คุ้มค่าที่ได้มาครับ เย็นนี้เราก็จะกลับกรุงเทพแล้วฮะ แต่ว่า เราไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วครับ มาถึงนี้ อ้าว say hi <laughs> ดีเจวูดดี้ <laughs> ตรงนี้คือชั้น4นะครับ ซึ่ง เป็นชั้นที่ สามารถมองเห็นบรรยากาศ จากข้างบนลงมาข้างล่างได้ดีที่สุดนะครับ โอ้ มีคนเยอะแยะอยู่ด้านล่างครับ เขายังไม่ได้เดินขึ้นมาครับ สวยงามมากครับ <laughs>
เนียน
เนียนนะ เนียน คิดว่าคงมีแค่ชั้นนี้ใช่ไหม มีบันไดขึ้นอีกป่ะไม่มีแล้วนะ
ไม่มี ไม่มีแล้ว
นี่ถือว่าชั้น4เป็นชั้นที่แบบ เป็นไฮไลท์ของจุดชมวิวด้วย แล้วก็ คนสามารถเดินออก ถ้าเกิดว่ามีกล้อง แบบ อะไรนะที่แบบให้ดูที่ไกลๆได้เหมือนต่างประเทศแล้วคงจะดีนะฮะ เราสามารถโค้ดเมืองที่อยู่ข้างด้านล่างดูได้นะครับ เริ่มเย็นครับในที่ก็ กว้างขวางมากครับก็ยังมี จุดอื่นที่ให้พระสงฆ์ได้ปฏิบัติธรรม สังเกตจากที่ เราเดินเข้ามาในช่วงแรกผมก็เห็น หลายๆคนก็ใส่ชุดขาวนะครับ แล้วก็ เหมือนจะ เตรียมความพร้อมคือ แต่งตัวให้สุภาพนะครับแล้วก็ ไม่ส่งเสียงดังนะครับ เอาละช่วงนี้เดี๋ยวต้องตัดคลิปนี้ก่อนเพราะคลิปนี้ยาวมาก เดี๋ยวถ้ามีอะไรสวยๆอีกก็จะ ถ่ายเก็บไว้ให้คน ได้ดูกับผมด้วยนะครับโอเคครับ